สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้อง พามายามเบ็ดครับผม หมายข้างทาง เหยื่อมันเหลือครับจากเมื่อวาน หลังแรกครับผม อู้ หลังนี้ตีเด้อพี่น้องเด้อ หลังนี้เหยื่อตุย เอาเลยครับพี่น้อง หลังนี้เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้องเนี่ย โอ้ สวยงามเลยพี่น้อง สวยงามเลยครับ อ้วนตับเลยวะ นี่เด้อพี่น้องนะ โอ้ อ้วนขนาดเลย อ้วนตับเลยพี่น้อง อ้วนตับเลย พี่น้อง เหยื่อมันเหลือครับผม เหยื่อมันเหลือแต่ไอ้เมื่อวาน เลยไปใส่ไว้หกหลัง มื้อคืนบ่ได้มายามเด้อพี่น้องเด้อ งามครับ เอา ถือว่ามีแต้มให้พี่น้องได้เบิ่งอยู่ครับผม สวยเลยครับผม เบ็ดหกหลังพี่น้อง เบ็ดบ่หลายดอก เบ็ดหลังนี้คือหมานแต่ว่าเอายางคัดไป ขึ้นก็ถืกได้หลังนี้ ไปพี่น้องไป ลุ้นกันต่อครับผม เบ็ดบ่หลาย เหยื่อมันตุยเบิดพี่น้อง เหยื่อตลาดลาว เบ็ดเสียงไว้ใส่ว่ามื้อวานหลัง เสียงไว้นี่นะ เออ เสียงไว้นี่แหละ เสียงไว้พี่น้อง เหยื่อมันเบิด เหยื่อบ่พอ เอ๊ะ หม่องนี้บ่ได้ใส่นี่หว่า เหยื่อมันน้อยโพดพี่น้องนี่ หลังนี้ฟูหลังอยู่น้ำขึ้นครับผม เบิดแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวปูเก็บเบ็ดก่อน หม่องนี้คือสิบ่ได้ใส่ดอก เบ็ดใส่แค่หกหลัง บ่มีเหยื่อพี่น้อง เดี๋ยวมื้อหน้าสิพามาซ้ำ ปลาก็หาวดีจนว่า โอเคครับผม เดี๋ยวค่อยไปรวมยอดมันกัน เกลี้ยงแล้วครับพี่น้อง เบ็ดหกหลังครับผม ใส่ไว้เมื่อคืน หกหลังใส่ไว้เมื่อคืน ได้ป้า ครับผม เบ็ดหกหลังเมื่อคืนได้โตหนึ่งครับผม ยามเช้า
ได้แล้ววันนี้
ได้หนึ่งตัวครับผม เหยื่อมันเหลือเมื่อคืน ป้าเราถาม โตสวยๆเลยพี่น้อง เห็นบ่ อ้วน อ้วนดีขนาดเลย ใส่ต้มพอดีพี่น้อง ใส่นี่ ใส่กำลังกินเลย งามครับผม จะได้ก็แล้วแต่ครับพี่น้อง ฝากติดตามคลิปหน้าคลิปในครับผม บ่าวปูสอนอีสานครับผม สิพาออกล่าทางไหน ว่าจะพาเฮ็ดหยัง เมนูหยัง สิพาไปเลาะทางไหนพี่น้อง ค่อยพ้อกันคลิปหน้าเนาะครับเนาะ ฝากกดติดตามครับพี่น้อง กดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อจะบ่พลาดคลิปหน้าคลิปใน ไปแล้วครับคลิปนี้ ขอพี่น้องอยู่ดีมีแฮงครับผม สวัสดีครับ